มาติดตามอีกหนึ่งทีมนะครับที่ตกมาจากถ้วยดิวิชั่นหนึ่งครับนั่นก็คือ อาร์แบค บี อี ซี เทโรศาสนะนะครับภายใต้การนำทีมโดยสมเด็จดิษเทศนะครับในช่วงนี้ก็อยู่อันดับสองของตารางครับโซนกรุงเทพและปริมณฑลเตะไปแล้วหกครั้งชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับมีสิบสามคะแนนนะครับในช่วงต้นฤดูกาล สองพันสิบสอง ครับก็เปิดมาอย่างสวยหรูเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ อาร์แบค บี อี ซี เทโรศาสนะนะครับซึ่งก็ต้องติดตามนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไร สนามซ้อมนะครับอยู่ที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับนักเตะก็ซ้อมกันทุกๆวันก็ถือว่าโชคดีนะครับมีสนามซ้อมและสนามแข่งขันเป็นสนามเหย้าอยู่ในสนามเดียวกันนะครับนี่ก็คือผลงานของ บี อี ซี เทโรศาสนะหรือว่า อาร์แบค นะครับก็ต้องติดตามดูนะครับทีมนี้ว่าจะเป็นอย่างไรในเส้นทางของดิวิชั่นสองโซนกรุงเทพและปริมณฑลครับ
กุศลส่งผลบุญไปให้เกิดชาติในไหนขออย่าได้